สนับสนุนโดย Gigabyte Deva Natural เอ็ม เอส ไอ Gaming Notebook Corsair Doraku และ Acer สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา ไอ ที Reborn เป็นประจำ ผมบาสครับ ด้วยจรรยาบรรณครับ ผมไม่สามารถให้พวกคุณเห็นหน้าผมได้นะครับ เดี๋ยวกระทืบถูกคน <laughs> ก็วันนี้ครับ ได้รับหูฟังจากทาง Tt esports มานะครับ ในรุ่น Cronos นะครับ RGB เจ็ดจุดหนึ่ง ตัวนี้ครับ พอได้มาปุ๊บผมก็ไปค้นหาข้อมูลนะครับ ข้อมูลของมันเนี่ย บ่งบอกว่าหูฟังตัวนี้ออกมาครึ่งปีแล้วนะครับ ส่งมาทำไมครึ่งปีแล้วนะ <laughs> ผมเชื่อว่าถ้ามันนานขนาดนี้เนี่ยหลายๆคนคงมีไว้ในครอบครองแล้วนะครับ แต่เผื่อครับใครที่ยังไม่ทราบว่าเขาออกตัวนี้มาหรือว่าใครที่อยากรู้ก่อนประสิทธิภาพมันเป็นยังไงนะครับอ่ะวันนี้มาดูกันครับ กับตัวนี้ครับ Tt esports Cronos RGB เจ็ดจุดหนึ่ง อ่าหูฟังตัวนี้ครับความพิเศษของมันมันมีอยู่สองเรื่องนะครับ เด่นๆก่อนเลยนะ ก็คือมันจำลองเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนเรื่องที่สองก็คือมีไฟ อาร์ จี บี สองร้อยห้าสิบหก สี อ่าหน้าตากล่องก็ประมาณนี้ครับ มาในโทนสีดำแดง นี่เป็นสีธีมของบริษัท Thermaltake หรือว่า Tt esports นี่ ด้านหลังครับ ก็จะเห็นรูปร่างของตัวหูฟัง นะ แล้วก็เป็นตัวรีโมท นี่เป็นตัวชุดควบคุมนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อ ฝั่งนี้ครับเป็น Key Feature แล้วก็ด้านล่าง อันเนี้ยจะเป็นเฉดสีนะครับ ที่เขาแสดงให้เห็น แต่จริงๆเนี่ยพอ สองร้อยห้าสิบหก สีเนี่ย มันอาจจะมีการผสมสีกัน ระหว่างสีที่เป็นแม่สีหลักๆพวกนี้นะครับ ก็ไล่เฉดเหลื่อมกันไป นะ ฝั่งนี้ก็เป็นซอฟต์แวร์ของเขา เดี๋ยวมาดูกันครับว่าในกล่องเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้าง ไปดูกันเลย อ่ะพอแกะกล่องสีออกไปนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีหูฟังนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขการรับประกัน นะ แต่ละประเทศเนี่ยเงื่อนไขการรับประกันก็แตกต่างกันไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Quick Installation Guide นะครับ เป็น Multi Language ด้วย นี่ มีหลายภาษาครับ ยกเว้นภาษาไทย จริงๆผมจะชวนหลายๆคนนะ เฮ้ย แอนตี้ไหม แบรนด์ไหนที่เอาของเข้ามาขายแล้วไม่มีภาษาเราเนี่ย อย่าไปซื้อ นะครับ แต่ที่ที่จริงๆมีคู่มือที่เป็นภาษาไทยนะครับ แต่อยู่ในเว็บไซต์ ลองเข้าไปดู อ่ะ และทีนี้ครับ ตัวหูฟัง มันถูกบรรจุแล้วก็ห่อหุ้มมาด้วยพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกใสแบบนี้นะครับ ป้องกันการกระแทก นี่ เห็นไหมครับ ของเนี่ย เวลาสมมุติว่ามันมาจากทางบริษัทผู้ผลิตนะครับ เวลาเขามีซอง มีแบบพลาสติกกันกระแทกเงี้ย แน่นอนครับ ความเสียหายกว่าจะมาถึงมือเราเนี่ย มันแทบจะไม่มีเลยนะครับ นอกจากคุณซื้อมา คุณแกะแล้วคุณทำหล่นเนี่ย อันนี้แม่ก็อาจจะพังได้ อ่ะ ลองดูครับ เดี๋ยวผมค่อยๆแกะนะ อืม อื้อหือ สะใจเว้ย อื้อหือ โรคจิตแล้วอ่ะทีนี้ครับตัวหูฟัง พอผมจับแล้วเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยนะว่าเฮ้ยนี่มันใช่หูฟัง ที ที ของแท้หรือเปล่า ปกติครับหูฟัง ที ที เนี่ยมันจะค่อนข้างมีน้ำหนักที่พอสมควรนะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาสำหรับคนหูเบา <laughs> แต่ตัวนี้เนี่ยพอมันเบาเนี่ย ผมเลยคิดว่ามันน่าจะออกแบบสำหรับคนหูหนัก นะตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนหูกลาง เพราะนั้นเวลาหูปกติเนี่ยมันแทบจะใส่ลงไปใน ear cup ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วเวลาเจอหูฟังหนักๆเนี่ย เสียงดีขนาดไหนผมก็น้อยครั้งนะครับที่จะหยิบมาฟัง แต่ตัวนี้ครับน้ำหนักโอเคนะไม่หนักไปแล้วก็ไม่ได้เบาจนรู้สึกว่ามันเป็น ของก๊อปนะครับใช้ได้เลยนะครับอาจจะเป็นด้วยวัสดุที่ใช้เนี่ยหลักๆแล้วเป็นพลาสติกนะครับมันก็เลยทำให้ตัวหูฟังเนี่ยมันมีน้ำหนักที่กำลังดี อ่ะทีนี้ในส่วนของดีไซน์นะครับผมขอเริ่มที่ตัว ear cup ก่อน ผมขอเริ่มที่ฝั่งขวาก่อนนะครับหลายๆคนบอกว่าไหนซ้ายไหนขวา ก็สัญลักษณ์นี้ครับตัว R นะครับตัว L แต่จริงๆคุณดูไมโครโฟนเป็นหลักดีกว่านะครับเพราะแบรนด์ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาออกแบบมาเขาจะเอาไมโครโฟนอยู่ไว้ซ้ายมือ นะครับตัวฝั่งขวาเนี่ย ดีไซน์นะครับมันจะเป็นออกแบบเรียบๆหน่อยนะครับแต่ด้วยความเรียบของมันเนี่ยจะเห็นเส้นขอบสีขาวใช่ไหมครับตรงเนี้ยมันมีไฟอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ว้า โอ้โหอ่ะปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวเปลืองไฟ นะครับก็ตัว ear cup เนี่ยมันจะมีอยู่เป็นสีดำแต่เป็นสีดำแบบสองสีก็คือ ดำแบบดำด้านนะครับแล้วก็ดำ glossy นะครับดำ glossy เนี่ยเวลาพอมันเอาไปตัดกับแสงสีขาวหรือว่าสีอะไรเนี่ยมันจะดูสวยนะครับแต่ใช้งานจริงเนี่ย มันโอกาสเสี่ยงในการเกิดขนแมวหรือว่าเป็นเป็นรอยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยนิ้วมือหรือว่าเป็นรอยแบบ เป็นเส้นๆอ่ะ อ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะดูแลรักษายากนิดนึงนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยเวลาผมซื้อหูฟังผมจะเนี่ยเลือกแบบเป็นสีดำด้านซะส่วนใหญ่ผมไม่ได้ต้องการความสวยงามไม่ได้ต้องการความเงางามนะครับ ผมต้องการอะไรที่มัน ใช้แล้วมันทนทานมากกว่านะครับแต่นี่ก็โอเคนะจับแล้วรอยนิ้วมือก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับอ่ะลองสังเกตดูอ่ะ กดดูเห็นไหมครับรอยนิ้วมือก็ไม่ค่อยขึ้น อ่ะ ก็หุ้มมาถึงขนาดนี้เลยนะครับตัวที่เป็น glossy นะครับตัวฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะครับดีไซน์เหมือนกันเลยจะมีแค่ไอ้ตรงก้านเนี่ยครับซึ่งผมว่า มันใหญ่ไปมันเถอะทะไปนะครับสำหรับไมโครโฟนเขานะครับตัวก้านไมโครโฟน นะครับข้างในเนี่ยมันสามารถงอได้นะครับเหมือนคล้ายๆกระดูกงูนะครับใครเคยเรียนเขียนแบบ นะ มันก็สามารถงอได้ มันก็ต้องเอาให้เข้ากับสรีระของปากนะครับ รูปหน้าของเราเนี่ยมันก็ต้องเอาเข้ามาไกลปากมากที่สุด และตัวก้านไมค์นะครับ มีสีสองสีแปลกมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีแดง ส่วนตัวนี้เป็นสีส้มนะครับ เพื่อสีส้มเราผมถามว่าเพื่ออะไรนะดำแดงโอเคอยู่นะครับ ดำด้านดำเงายังโอเคอยู่ สีส้มมาทำไมนะอ่ะอันนี้คือ ear cup ด้านนอกนะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆละให้ดูสีไฟเลยแล้วกันนะครับ ไฟเนี่ยอย่างที่เห็นทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณสัก แปดเก้า สีเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถนะครับ ปรับสีได้นะครับ ไม่ใช่ปรับดิ เปลี่ยนสีได้ นี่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 หลายๆคนบอกเฮ้ยพี่ทำยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ดูนะครับ ให้ดูก่อนว่าเฮ้ยมันมีไฟแล้วก็ไฟมันสามารถเปลี่ยนได้อ่ะปิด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 เปลืองไฟ <laughs> มาด้านในครับสำหรับ ear cup ก็จะเป็นฟองน้ำก่อนนะครับบริเวณขอบขอบตรงนี้หนึ่งเลยคือมันก็ซับเสียงนะครับภายนอกได้พอสมควรนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือบางคนเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยหูผมจะเบียดเข้ามาในลักษณะนี้หูผมใหญ่นะมันจะเบียดเข้ามาอย่างนี้หน่อยหนึ่งมันก็ยืดหยุ่นนะครับพอมันยืดหยุ่นเนี่ยมันก็ทำให้เวลาเราใส่เนี่ยมันจะไม่กดแล้วก็จะรู้สึกสบายขึ้น วัสดุที่เขาเอามาห่อหุ้มฟองน้ำอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นผ้านะเป็นผ้าลายสปอร์ตข้อดีของมันก็คือมันช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนี่มีความยืดหยุ่นด้วย ใช้ไปนานๆครับตัวผ้าเนี่ยถ้าเราไม่ไปกรีดหรือไปทำให้มันขาดเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้แหละนะครับมันจะไม่เหมือนกับหนังสังเคราะห์นะครับใช้ด้วยอายุการใช้งานในสักสองปีสามปีนะครับหนังมันจะเริ่มแตกนะครับแล้วมันก็จะติดหูเราดูไม่สวยงามครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับด้านในนะครับผมบิให้ดูเห็นไหมมันก็เป็นหนังสังเคราะห์เหมือนกันเดินรอบเลยนะครับหุ้มมันจะถึงข้างนอกอย่างนี้นะครับที่ทั้งทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใช้งานหูฟังแบบลักษณะแบบนี้นะครับเสียงข้างในเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสเล็ดลอดออกไปข้างนอกนะครับบางครั้งเราดูหนังอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไม่อยากคนอื่นรู้ว่าเฮ้ยดูเรื่องอะไรพระเอกนางเอกคุยอะไรกันอะไรเงี้ยก็ตรงนี้ช่วยได้นะครับอีกอันนึงก็คือเสียงข้างนอกนะครับมันก็จะไม่เข้ามาก่อกวนข้างในนี่อ่ะไหนๆให้ดูละลึกๆเลยนะครับจะมีโลโก้เป็นมังกรสีแดงนะครับมีปีกแล้วก็ตัวสั้นๆหน่อยตรงนี้เป็นผ้าเหมือนกันนะครับห่อหุ้ม driver ที่อยู่ข้างในนะครับซึ่ง driver เนี่ยขนาด สี่สิบ มิลเป็นแบบ Neodymium Magnet นี่ย่านความถี่ครับตอบสนองตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นะครับก็ช่วงที่เราได้ยินชัดๆเนี่ยมันก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับถามว่า ยี่สิบ ต่ำไหมสำหรับหูฟังตัวนี้ที่ผมลองนะผมรู้สึกว่ามันได้ยินเป็นเสียงเบสมันไม่ได้เป็นมิติไม่ได้ลึกเหมือนกับเสียงระเบิดตุ้ม มันไม่ใช่แบบนี้มันจะดังตุ้ม ตุ้ม มันอาจจะเป็นด้วย character นะว่าเสียงมันออกมาแบบชัดๆหน่อยนะครับ แล้วก็ส่วนเสียงแหลม ในย่านความถี่ สองหมื่น เฮิรตซ์ ผมดูว่าเสียงแหลมมันไม่บาดหูก็จริงแต่มันดูแบบมันแหลมไกลๆอ่ะมันไม่ได้แหลมแบบว่าเหมือนกับ มาอยู่ใกล้ๆหูเรามันเหมือนแบบเฮ้ยมันไปแหลมแหลมที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะแต่เราได้ยินเสียงแหลมอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยสรุปเรื่องเสียงกันอีกทีนึงนะครับก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับพลิกมาดูทางด้านหน้านิดนึงนะครับเมื่อกี้ผมพูดถึงไมโครโฟนมาแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้พูดถึงสเปคมัน ตัวย่านความถี่นะครับรองรับตั้งแต่หนึ่งร้อยจนถึง หนึ่งหมื่น เฮิรตซ์ เสียงเนี่ย ผมบอกก่อนว่าเสียงมันธรรมดานะครับ หมื่นเฮิรตซ์เนี่ยเสียงไม่ได้ใสนะครับแล้วก็ร้อยเฮิรตซ์เนี่ยเสียงมันก็ไม่ได้ต่ำแบบว่าหล่อเหมือนพวกแบบ นักร้องนะครับนักร้องผิวสีเนี่ยเสียงมันอุ่นๆอย่างนั้นไม่ใช่นะครับเสียงธรรมดามากนะครับสำหรับไมโครโฟนยี่ห้อนี้ นะแต่ด้วยความที่มันเป็น ยู เอส บี เนาะผมก็ไม่สามารถเสียบให้คุณฟังได้ว่าเฮ้ยมันธรรมดายังไง นะก็เอาเป็นว่ามันเป็นความรู้สึกของผมแล้วกันถ้าใครไปลองแล้วรู้สึกว่ามันดีก็ขอโทษด้วยนะครับแต่ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ ยู เอส บี ของ ที ที เสียง G หรือเสียงสัญญาณที่มันเป็นเสียงซ่าเสียงรบกวนเนี่ย น้อยมากนะครับแทบจะไม่ได้ยินเลยถ้าแบบเราไม่ได้ตั้งใจฟังนะ ก็อาจจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันมีแบบเสียงเหมือนแบบอะไรสักอย่างหนึ่งผ่านหู แต่ถ้าเราเปิดเพลงหรือว่าเราฟังเพลงหรืออะไรเงี้ย ไม่ได้ยินเสียงนั้นเลยนะครับอ่ะทีนี้ไม่ลืมบอกอีกแล้วนะครับมันเป็นแบบ unidirectional นะครับก็คือจะรับสัญญาณเสียงจากฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับไม่ว่าคนอื่นจะพูดฝั่งนี้ นะครับหรือรัศมีอื่นเข้ามาเนี่ยถ้าคุณพูดอยู่แล้วคุณพูดอย่างต่อเนื่องนะครับเสียงคุณจะเป็นเสียงหลักนะครับแต่ถามว่าคนอื่นพูดเข้ามาเนี่ยเข้าไมค์ไหมก็เข้านะแต่มันมันเบานะครับอ่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับ นะครับการปรับหูฟังตัวนี้นะครับ การพลิกอย่างนี้ลักษณะนี้ครอบหูไป ปกติใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาออกมาคาดนะครับคาดคอคุณสามารถคาดได้แบบนี้ นี่เผื่อพกไว้นอกบ้านแต่นะ ด้วยความที่มันเป็น ยู เอส บี คุณก็ไม่สามารถฟังนอกบ้านได้อยู่ดีนอกจากคุณพกโน้ตบุ๊กตัวเล็กๆไปแล้วก็เสียบต่อแล้วก็ฟังเพลง แต่คงไม่ต้องลำบากขนาดนั้นมั้ง <laughs> อ่ะ ก้านครับนี่สามารถปรับยืดหดได้นะครับแล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นโลหะนะครับก็ถือว่ามันเป็นโครงของ body ด้วยนะครับแต่น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับนี่มีความแข็งแรงนะครับ นี่กดกดไปปุ๊บหักปุ๊บเนี่ยโอ้โหเสียเงินคามือเลยนะครับ ตรงนี้เอง แถบนะครับเป็นสีส้มอาจจะเป็นดีไซน์เขานะครับ อ่ะเอาละ ดำส้มก็ดำส้ม นะครับนี่เหมือนกันนะครับทางด้านบนตรงนี้ครับก็จะมีโลโก้ Tt Esports by Thermaltake นะวัสดุเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกสีดำเป็นดำด้าน นี่ บริเวณด้านในของก้านครอบศีรษะนะครับก็จะเป็นฟองน้ำสีแดงนะครับเป็นผ้าหุ้มอีกชั้นหนึ่งเป็นผ้าลายสปอร์ต นี่ นะครับแล้วก็ตัวฟองน้ำเนี่ยมีสามก้อน ก้อนกลางเนี่ยอยู่กลางกระบาลเลยนะครับแล้วก็ซ้ายขวาเนี่ย ทำให้มันจับแล้วก็กระชับกับสรีระของหัวเรานะครับมันจะไม่บีบมาก นะครับน่าจะพอดีพอดีเลยแหละสำหรับหลายๆคนนะครับ อ่าทีนี้ครับในส่วนของสายนะครับสายเนี่ยมีความยาวสองเมตรนะเป็นสายถักสีดำ นี่มีโชคนะครับกันสัญญาณรบกวนนี่แหละที่ผมบอกว่ามันช่วยนะครับหัวเป็น ยู เอส บี อย่างเงี้ยเสียบไปปุ๊บบางทีเสียบกับคอมเสียบกับโน้ตบุ๊กจะมีเสียง G ตัวนี้ครับช่วยกรองกระแส อ่ะส่วนตัวนี้ครับคือรีโมทคอนโทรลคุณสามารถปรับแต่งเสียงได้นะครับเพิ่มลดนะครับรวมถึงปรับแต่งสีไฟได้ด้วยนะให้ดูด้านข้างก่อนดีกว่า ด้านข้างครับมันจะมีกิ๊บหนีบเห็นไหมครับคุณสามารถเอาไปหนีบเสื้อก็ได้กางเกงกระเป๋าเป้หนีบนิ้ว อ่าก็ได้นะครับส่วนตรงนี้ครับมีสวิตช์นะครับ เป็นแบบสไลด์นะครับคุณสามารถ เปิดนี่เมื่อกี้ที่ผมเปิดไฟผมเปิดจากสวิตช์นี้แหละนะครับ สไลด์ไปฝั่งนี้ก็ปิดฝั่งนี้ก็เปิดนะครับส่วนฝั่งนี้ครับสไลด์เพื่อล็อกปุ่มกด นะครับ คุณจะไม่สามารถทำอะไรได้ถ้าสมมติคุณล็อกปุ่มกดไปแล้วแต่ถ้าปลดล็อกปุ๊บอ่า คุณสามารถเพิ่มลดเสียงได้นะครับคุณสามารถเปลี่ยนสีไฟได้ นี่คุณสามารถเปิดปิดไมโครโฟนได้ นะครับอ่ะทีนี้ครับในเรื่องของสีที่ติดค้างกันไว้ สีเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดนะครับจริงๆอ่ะมันมีเจ็ดสีนะครับแต่มันจะสามารถปรับได้แปดครั้งนะครับเริ่มจากสีขาวก่อนนี่อันนี้คือสีขาวนะ แล้วก็วนไปเป็นสีแดงแบบช้ำเลือดช้ำหนองอย่างนี้ตัวนี้คือแรนดอมนะครับ คุณสามารถปล่อยให้มันเปลี่ยนสีนะครับไล่แดงเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงอ่ะ แต่ถ้าคุณกดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นแดงค้างไปแบบนี้เลยนะครับกดอีกทีนึง นะครับก็จะเป็นสี อมส้มหน่อยนะครับถัดมาก็จะเป็นสีเหลืองนะครับมันก็ผสมกันนะครับระหว่างสีเหลืองกับสีแดงก็เป็นสีส้มอยู่ระหว่างตรงกลางนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีเขียว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้า นะครับอันนี้สีน้ำเงินอันนี้สีม่วง สุดท้ายสีขาวเหมือนที่เริ่มต้นนะครับถ้ากดอีกครั้งหนึ่งก็แรนดอมไป ก็เรียบร้อยครับสำหรับ Cronos RGB เจ็ดจุดหนึ่ง จากทาง Tt esports นะครับก็ การเลือก gaming หูฟังนะครับ <laughs> การเลือก Gaming Headset นะครับหรือว่าหูฟัง gaming เนี่ย การเลือกที่ดีสุดคือการที่คุณเอาหูของคุณไปลองเองนะครับนักรีวิวแต่ละคนนะครับคนทดสอบหรือว่าเพื่อนคุณเองก็แล้วแต่นะครับคนที่ลองแล้วเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าอรรถรสนะครับในการรับรู้ของหูคนแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนชอบดูหนังนะครับเพราะนั้นการจะซื้อหูฟังตัวนี้ไปดูหนังเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่ซื้อนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าย่านความถี่เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวเลขที่เขาเคลมมานะครับว่าสเปคมันคือยี่สิบจนถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์นะแต่อย่างที่บอกไปว่ายี่สิบมันเป็นยี่สิบแบบไกลๆแล้วก็ สองหมื่น ก็เป็น สองหมื่น ไกลๆเพราะนั้นตรงกลางเนี่ยมันค่อนข้างบวมนิดนึงนะครับการเอาไปฟัง หนังที่เป็นหนังดราม่านะครับหนังที่มี บทสนทนาเยอะๆอาจจะเหมาะนะครับแต่หนังแอคชั่นเนี่ยข้ามได้เลยนะครับมันมันไม่ใช่มันไม่ดีนะแต่แต่มันยังไม่ถึงเออบอกงี้ดีกว่าส่วนการเอาไปฟังเพลงนะครับถ้าเป็นคอนเสิร์ตหรือเป็นเพลงที่เน้นเสียงนักร้องเยอะๆนะครับหูฟังตัวนี้ค่อนข้างโอเค และสุดท้ายเรื่องของเกมนะครับเกมแน่นอนนะครับการที่หูฟังตัวนี้มีระบบ Surround เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับคุณอาจจะจำเป็นต้องหาเกมที่ มันรองรับนะครับหรือว่าบันทึกมาในร่องเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง ถ้าเป็นแบบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับเสียงที่คุณจะได้ยินนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ตรงกลางนะครับตำแหน่งกลางอันนี้หน้าอันนี้หลังทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะ การเชื่อมกันระหว่างจุดแต่ละจุดเนี่ยมันไม่ smooth เออเพราะนั้นเวลาเรารู้สึกเหมือน surround หรือว่ามันโอบล้อมเนี่ยมันมันมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยรู้สึกได้เท่าไหร่ว่ามันอยู่ในสถานะ การนั้นหรือว่าอยู่ในสถานที่นั้นจริงๆนะครับแต่พอไปลองกับเกมที่บันทึกมาในร่องเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง หรือว่าตัว demo ต่างๆนะครับเฮ้ยหูฟังตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันเหมาะกับ เจ็ดจุดหนึ่ง จริงๆนะครับและก็ด้วยราคานะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มันทำให้รู้สึกว่าถ้าคุณเป็นเกมเมอร์นะครับที่ชอบเสียง surround แล้วก็ เน้นเสียงพูดดีกว่านะเสียงพูดของตัวละครหรือว่าพูดของเพื่อนคุณก็ได้ในทีมเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างตอบโจทย์ นะอ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับหูฟังตัวนี้ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทาง Tt Esports ด้วยนะครับที่ส่งหูฟังมาให้เราลองเล่นกันแล้วก็ครั้งหน้านะครับเราจะมีอะไรก็อย่าลืมติดตามกันอีกนะครับสุดท้ายขอบคุณสปอนเซอร์ครับที่สนับสนุนรายการของเรานะแล้วพบกันใหม่ครับอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับเราจะได้ผลิตรายการกันต่อไปอ่ะวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ